อิทธินาคิน ภาคที่3นาคาอหังการ ตอน หลงทางสู่แดนภูต สัชยาปรากฏกายขึ้น ใกล้ปากทางเข้าสู่กปัญจิรามหาปราสาท แห่งจอมอธิราชภูต นามศิรนารา เบื้องหน้านาง เป็นสะพานศิลาแกร่งสีเขียวเข้ม ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาไม้ประหลาด มันทอดยาวไปยังซุ้มประตูใหญ่ มีบานประตูเหล็กขวางกั้นไว้ และเห็นมหาปราสาทสีดำทะมึน ตั้งเด่นเป็นสง่าหน้าเกรงขาม อยู่ที่ยอดบรรพตสูง มีมวลหมอกเมฆสีดำ และวิชุอัศนี กรีดกรายอยู่เหนือขึ้นไป คล้ายจะดำรงคงอยู่เช่นนั้นตลอดกาล พลศึกภูตเกือบ10 นาย ถืออาวุธกรูกันเข้ามา สกัดขัดขวางร่างแปลงนาคาสาว นางไม่แม้จะชำเลืองมองพลรบภูตเหล่านั้น แต่กลับเชิดหน้า ทอดสายตาแลตรงไปยัง มหาปราสาทอันยิ่งใหญ่เบื้องหน้า ศิรนารา ท่านกับข้ามีเรื่องต้องสนทนากัน จะให้ข้าบุกฝ่าเข้าไป หรือยินยอมเปิดทางแต่โดยดี สัชยาตะโกนก้อง บังอาจนัก เจ้านาคาสถุน ที่นี่มิใช่สถานที่ ให้เจ้ามาปากกล้าได้ ทหารภูตตนหนึ่งว่ากล่าว แล้วเสือกแทงอาวุธยาวในมือเข้าใส่ สัชยาไม่แม้จะปรายตามอง แต่พลันปรากฏสายวิชุสว่างวาบ ฟาดใส่ร่างนั้นจนแหลกเหลว เป็นเศษเลือดเนื้อปลิวกระจาย พวกที่เหลือก็ถาโถมเข้าหา สัชยากำลังเครียดแค้นหนัก จึงลงมือกับเหล่าพลรบภูตอย่างโหดเหี้ยม มหิทธานุภาพอันยอดเยี่ยม เชิญเถิด แม่หญิงผู้เหี้ยมหาญ มีเสียงทรงอำนาจดังก้องกังวานมา พร้อมบานประตูเหล็กที่เลื่อนเปิดออก สัชยาก้าวเท้าตรงไป ร่างของนางสลายหายวับ ผ่านบานประตูนั้นไปดังหมอกควัน ภายในโถงกว้าง ที่ก่อขึ้นด้วยโลหะ อันเย็นเยียบและแข็งกระด้าง แสงสว่างจากคบไฟตามเสาเหล็ก และดูเลือนสลัว ดังเปลววิญญาณเร่ร่อน มันมีสีเขียวเรืองที่แสนหดหู่ สัชยาก้าวเดินอย่างไม่กลัวเกรง ฝีเท้ามั่นคง ผ่านพ้นเหล่าภูตและอสุระ ที่รายล้อมอยู่สองฟากข้าง บัลลังก์ใหญ่ของศิรนารา ปรากฏอยู่เบื้องหน้าสูงขึ้นไป สัชยาหยุดยืนมอง ท่านสัญญาแล้วจะไม่ให้วรินทร์พบหน้ามินรีอีก แต่เหตุใดมิรักษาคำพูด สัชยาต่อว่าด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง ศิรนาราค่อยแย้มยิ้ม ที่มุมโอษอย่างเย็นเยียบ เจ้าก็ได้เห็นกับตาแล้ว ข้าได้ส่งพลรบออกไป ตามกลศึกที่วางไว้ แต่มีคนกระทำการลับหลัง สองคู่รักได้พบกัน ล้วนเป็นเหตุสุดคาดคิด อาจเป็นชะตาลิขิตกระมัง ศิรนาราเปรยตอบ หุบปาก ข้ามิต้องการได้ยินอีก พวกเขาจะไม่มีวัน สมรักอย่างแน่นอน ข้าไม่ยินยอม สัชยาตวาดด้วยน้ำเสียงกราดเกรี้ยว เหล่าภูตและอสุระที่รายล้อม ล้วนไม่พอใจ พากันส่งเสียงอื้ออึง ศิรนาราค่อยยกหัตถ์ขึ้น ทั่วห้องกว้างจึงเงียบลงอีกครา อย่าได้พลุ่งพล่านใจไปสัชยา สิ่งใดที่ข้ารับปากแล้วจะไม่คืนคำ เมื่อมินรีถูกส่งสู่แดนภูต นางไม่อาจรอดพ้น จากเงื้อมหัตถ์แห่งข้าไปได้ จงวางใจเถิด ศิรนาราปลอบโยน สัชยาค่อยสงบอารมณ์ลง ท่านรู้หรือไม่ บัดนี้นางอยู่แห่งหนใด สัชยาเอ่ยถาม น้ำเสียงคืนสู่ปกติ ศิรนาราค่อยเอนกายไปทางซ้าย ใช้หัตถ์ข้างนั้นเท้าคางไว้ มีบางคนใช้ อิทธิอาคมซ่อนพรางนาง แต่เจ้าอย่าห่วงไปเลย คราครั้งก่อน ข้ายังค้นหานางจนพบ คราครั้งนี้ก็ยิ่งง่ายดายนัก นางอยู่ในอาณาจักรแห่งข้า มิมีผู้ใดทรงอำนาจอิทธิ เกินกว่าข้าไปได้ ศิรนารากล่าว ด้วยน้ำเสียงคล้ายมิค่อยใส่ใจ ถ้าเช่นนั้น เรื่องตามหามินรี ยกเป็นกิจของท่าน ข้าจะกลับไปสืบสาน สายสนกลศึกต่อ สัชยาได้แต่ยอมรับ แล้วสลายร่างจากไปทันที สวนทางกับผู้สาวอีกนางหนึ่ง ที่แสดงตนปรากฏขึ้น หาตัวนางให้เจอจินจิยา แม้จะต้องพลิกแผ่นดินมหาทวีป แห่งภูตปรการก็ตาม ศิรนารากล่าว จินจิยาค้อมศีรษะลง ข้าน้อยจะทุ่มเทสุดชีวิต จินจิยากล่าวแล้วจากไปอีกคน อิสริน ข้าจะรอดูเจ้า ยังจะมีเล่ห์กลใด ศิรนาราเปรยขึ้นลอยๆพร้อมรอยยิ้มอันเย็นเยียบอำมหิต นรนินสวมใส่ เครื่องทรงอาภรณ์รบเต็มกำลัง ดาบวิชุราชยังสงบนิ่ง อยู่ในฝักสีเงินแวววาว ที่สะพายไว้ด้านหลัง เขาดึงตัวขึ้นไป บนหลังอาชาคู่กาย พิชยันก้าวออกมา นรนิน เจ้าจะไปตามหาบุตรีข้ายังที่ใดกัน ด้วยกำลังเพียงนี้ หากคิดบุกฝ่าแดนภูต มีแต่หนทางตายสถานเดียว พิชยันกล่าวเตือนด้วยความห่วงใย เวชากับพลพัก ควบอาชาเข้ามาสมทบ อย่างน้อย ก็ให้พวกเราไปด้วย กำลังยิ่งมาก โอกาสรอดยิ่งเพิ่มมากขึ้น เวชาอาสาด้วยแววตาเหี้ยมหาญ นรนินดูสงบลง เสียใจน้องชายข้า ชนชาวสสิกันทรา ยังต้องการผู้ปกป้อง พวกท่านวางใจ พลรบที่ข้านำไปด้วย ล้วนเป็นมือดี ที่ข้าฝึกมากับมือ เราจะไม่ปะทะซึ่งหน้ากับพวกใด เป็นการศึกเพื่อค้นหาและช่วยเหลือเท่านั้น ข้าสัญญาจะอำพรางร่องรอยอย่างรัดกุม นรนินบอกกล่าวกลยุทธ์ของตน แต่พิชยันยังไม่อาจคลายกังวล ทว่าคงยากห้ามปราม เขาย่อมรู้ดี ความรักที่นรนินมีต่อนันทิชา บุตรีแห่งตนนั้น มากล้นเพียงใด เอาเถิด ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้า พวกเราจะรออยู่หนึ่งรอบเดือนเพ็ญ หากยังมิมีข่าวคราวใด ชาวมนุษย์จะเปิดศึกกับเหล่าภูต ให้รู้เช่นเห็นชาติกันไปเสียที พิชยันประกาศกร้าว ตกลง ในหนึ่งเดือนเพ็ญนับแต่นี้ จะพบนันทิชาหรือไม่ ข้ากับพวกจะหวนคืนกลับมา ขออำลา นรนินกล่าวยืนยัน แล้วพาพวกตนควบตะบึงออกไป พิชยันได้แต่เหม่อมองตาม เวชาเข้ามาใกล้ การศึกเริ่มได้ทุกเมื่อ ข้าจะไปเฝ้ารักษา ประจำเขตขันฝั่งปัจจิมไว้ เวชากล่าวแล้วพาพวกของตนจากไปอีกทาง พิชยันดูเศร้าสลดและหดหู่สิ้นหวัง คล้ายรู้สึกแก่ชราลงไป อีกหลายสิบปีทีเดียว เทตราก้าวเข้ามา ด้วยสีหน้าแววตาที่ค่อนข้างแตกตื่น วรินทร์กับเหล่าอธินาคา อีกสองวงสาย ต่างหันมาต้อนรับ พวกเขากำลังยืนรายล้อม แผนที่เวท ที่ปรากฏเขตแดน แห่งปัญจมหาทวีป เพื่อเตรียมวางกลศึก เทตราหันไปทางวรินทร์ เป็นความจริงหรือ มินรีกลับชาติไปเกิดในภพมนุษย์ เหตุใดพวกเรา จึงมิมีผู้ใดล่วงรู้มาก่อน เทตราเอ่ยถาม น้ำเสียงค่อนข้างร้อนรน เป็นนางจริง ทันทีที่ได้ประสบพบพัก ภาพแห่งความหลังทั้งหลาย ก็ผุดพรายหวนคืน ข้าไม่มีความสงสัยเป็นอื่นแม้น้อย วรินทร์ยืนกรานเสียงหนักแน่น เตชินกับเวชน ก็ล้วนปรากฏประกายแห่งความหวัง พวกเราจะหาทาง พาน้องหญิงมินรี คืนกลับมาให้จงได้ เวชนหนุนเสริมเต็มกำลัง ตอนนี้ นางเข้าสู่แดนภูต เราจะต้องเร่งรีบติดตามไป ค้นหาน้องหญิงข้าให้พบ เตชินเข้ามาร่วมวงอีกคน เทตราหันมองไปที่แผนผังเวท ภูตปรการ มหาทวีปแห่งแดนภูต มิใช่สถานที่เที่ยวเล่น ป่านนี้มิรู้ว่า มินรีจะเป็นเช่นไรบ้าง เทตรากล่าว ด้วยแววตาห่วงใยกังวล แม่ท่านเทตราโปรดวางใจ พวกเราได้หารือกันแล้ว ผู้ใดก็ตามที่ทรงอิทธิอาคม สามารถซ่อนพราง ชาติภพใหม่ของมินรีจากพวกเรา เขาย่อมไม่ปล่อยให้ศิระนารา พบนางโดยง่าย อีกทั้งสายข่าวเรา ในภูตปรการก็ยืนยันว่า ศิระนารากำลังตามหา แม่หญิงชาวมนุษย์นั้นเช่นกัน วรินทร์ชี้ถึงข้อเท็จจริง เทตราค่อยสงบลง นางเงยหน้าหันมา แล้วพวกเจ้ามีอุบายศึกเช่นไร เทตราเอ่ยถาม พวกเราหารือกันแล้ว ข้ากับเตชินจะนำพลรบ เข้าทำสงครามกับเหล่าภูต เพื่อลวงให้พวกภูตสับสน เปิดทางให้พี่ท่านวรินทร์กับพวก ซ่อนพรางเข้าไป ค้นหาน้องหญิงมินรี เวชนเป็นคนบอกเล่า เทตราฟังแล้วได้แต่พยักหน้ารับ เจ้าจงระวังตัวให้มากไว้ อย่าวู่วามฮึกเหิม พึงตระหนักว่า เมื่อเข้าสู่เขตแดนของศัตรู ย่อมตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ จงอย่าประมาทเป็นอันขาด เทตราหันมากล่าวกับวรินทร์ข้าน้อย จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และขอปฏิญาณต่อแม่ท่าน ต้องพาน้องหญิงมินรี ผู้เป็นดั่งหทัยแห่งข้า กลับมาให้จงได้ วรินทร์ยืนยัน เทตราก็ได้แต่ยอมรับ พวกเจ้าหารือการศึกกันต่อเถิด เราจะไปพักผ่อนแล้ว เทตรากล่าวแล้วหันเดินจากไป เมื่อออกพ้นมาสู่ภายนอก เทตราค่อยแหงนหน้า มองดูฟากฟ้าแห่งแดนนาคา ธีรการ หากท่านล่วงรู้ โปรดเมตตาปกป้อง บุตรีแห่งเราด้วยเถิด เทตรากล่าววิงวอน ต่อใครบางคนในฟากฟ้านั้น นันทิชากับยารี ปรากฏกายขึ้น ที่ริมธารน้ำสีแดงเข้ม มีกลิ่นคาวคลักคลุ้ง คล้ายโลหิตที่เน่าเหม็น พวกนางเห็น ภูตร่างอัปลักษณ์จำนวนหนึ่ง กำลังก้มลง วักน้ำเหล่านั้นมาดื่มกิน และชะล้างเนื้อตัว ยารีได้แต่มองดูนิ่ง ส่วนนันทิชานั้น มีความหวาดหวั่นมากกว่า นางได้แต่เงยหน้ามองดูฟากฟ้า และโขดเขารูปร่างแปลกตารอบด้าน มีชายชราผู้หนึ่ง ก้าวเดินออกมาจากดงไม้ ที่มืดมิดข้างทาง รีบมาทางนี้เร็วเข้า แม่หญิงทั้งสอง จะให้เหล่าภูตพบเห็น ไอมนุษย์ของพวกท่านมีได้ เสียงชราที่แหบห้าวดังบอกมา นันทิชามีอาการสะดุ้งตกใจ ยารีก็รีบเข้ามาขวางกั้น นายหญิงของตนไว้ ชายชราผู้นั้นค่อยโยนผ้าคลุม เก่าคร่ำคร่าสองผืนให้ แล้วกลายร่างเป็นนาคาขาว ที่แสนบอบช้ำ นันทิชาแย้มยิ้มทันที นางรีบเข้าไปหา ทั้งใช้มือลูบคลำ ผิวกายของนาคาขาว อย่างทนุถนอม ยารีก็รีบก้มลงเก็บผ้าคลุมนั้น ก้าวตามเข้าไป นาคาขาวค่อยคืนกลับเป็นชายชรา ที่มีบาดแผลฉกรรจ์ทั่วร่าง ห่มผ้าไว้ ไอมนุษย์ของพวกท่าน จะถูกปิดบังซ่อนเร้น นี่คือผ้าคลุมของแดนภูตเร็วเข้า ชายชราเร่งเร้า นันทิชากับยารีก็รีบทำตาม ผ้าทั้งสอง ล้วนมีกลิ่นเหม็นหืนสาบสาง แต่ทั้งสองจำต้องฝืนทน ชายชรารีบพาสองนายบ่าว ก้าวเดินออกจากริมธารน้ำ ที่เหล่าภูตชุมนุมกันอยู่ ทั้งสามเข้าไปหลบอยู่ในโพรงถ้ำ ชายชราร่างแปลงของนาคาขาว ทรุดนั่งลงพิงผนังหิน ลมหายใจรวยริน แววตาแตกซ่านด้วยความเจ็บปวด จากบาดแผลที่ได้รับ จงบอกข้าเถิด ลุงท่านนาคา ข้าจะทำสิ่งใดเพื่อตอบแทน คุณแห่งท่านได้บ้าง นันทิชาเอ่ยถาม หยาดน้ำตาหลั่งรินนองใบหน้า ด้วยความเวทนาสงสาร ยารีค่อยถอยห่างออกมาจากปากถ้ำมิมีผู้ใดติดตามมาแล้ว ผ้าคลุมสองผืนนี้ ใช้ได้ผลดีนัก ยารีเอ่ยบอก แต่เมื่อเห็น สายน้ำตาของนันทิชา แววตาพลันสลดลง พักหนึ่งจึงคืนกลับ เรืองร่าเรืองประกาย เหตุใดแม่หญิง มิใช้เวทรักษา ให้ลุงท่านนาคาผู้นี้ ยารีเอ่ยบอก นันทิชาขมวดคิ้วน้อยๆ คล้ายกำลังครุ่นคิด เวทของข้าใช้ได้ เฉพาะกับมนุษย์เท่านั้น ยังมิเคยลองกับนาคาเลย จะได้ผลหรือ นันทิชาหันไปแย้ง ลองดูก็มิเป็นไร ที่ผ่านมาแม่หญิง คล้ายมีญาณสัมพันธ์กับเหล่านาคา ทำให้ท่านรับรู้เรื่องของพวกเขาได้ และด้วยสิทธิอำนาจนี้ การใช้เวทรักษา ย่อมสมควรจะเป็นผล ยารีเอ่ยต่อ นันทิชาก็พยักหน้ารับ มิต้องกลัว ลุงท่านนาคา ข้าจะลองใช้อิทธิเวท รักษาบาดแผลของท่านดู นันทิชาปลอบโยน ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ชายชราคล้ายไม่มีสติสัมปชัญญะ พอจะรับรู้เรื่องราวใด นันทิชาค่อยยื่นมือขวาไป สัมผัสที่ทรวงอกของชายชรา มีเปลวแสงเรื่อเรืองขึ้นรอบฝ่ามือนั้น ขณะที่อีกมือสัมผัสอยู่ที่แผ่นพื้น ข้าแต่แม่ธรณี หากข้ามีญาณสัมพันธ์กับเหล่านาคา ขอโปรดประทานอำนาจแห่งการรักษานี้ แก่ข้าด้วยเถิด นันทิชาพริ้มตาลงตั้งจิตอธิษฐาน มีริ้วแสงแพรวๆสว่างขึ้น แล้วคลอเคลียขึ้นมาตามมือของหญิงสาว ที่สัมผัสผืนดินอยู่ จนร่างนางสว่างพราว โดยเฉพาะมือข้างที่สัมผัสอยู่บนร่างชายชรา เขามีอาการกระตุกเบาๆ บาดแผลทั้งหลาย ค่อยฟื้นคืนเป็นปกติ อย่างน่าอัศจรรย์ แม่หญิง ได้ผลจริงๆ ยารีร้องบอก นันทิชาค่อยลืมตาขึ้น นางแย้มยิ้มออกมา แววตาของชายชรา เริ่มมีประกายของชีวิตที่หวนคืน คุณของนายหญิงช่วยชีวิตครั้งนี้ ข้าน้อยจะไม่มีวันลืมเลือนตลอดไป ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา นันทิชาค่อยยิ้มรับ อย่าได้กล่าวเช่นนั้นเลย หากมิใช่ข้าเป็นต้นเหตุ ลุงท่านนาคาคงมิต้องเสี่ยงตาย จนบาดเจ็บถึงเพียงนี้ ข้าต่างหากที่ควรซาบซึ้ง คุณแห่งลุงท่าน นันทิชาเอ่ยตอบ ชายชรากลับส่ายหน้า นั่นเป็นหน้าที่ของบ่าวเช่นข้า มิอาจนับเป็นความชอบได้ ชายชราบอกกล่าว ทำให้นันทิชาเริ่มนึกถึงบางเรื่อง ที่ผ่านมา ข้ายังมิรู้จักนามของลุงท่านเลย ข้านันทิชา บุตรีขององค์ท่านพิชยัน แห่งสสิกันทรา นันทิชาเปรยขึ้นก่อนแนะนำตัว ข้าน้อยกุลติ เป็นข้ารับใช้องค์ท่านเทตรา จอมอธิราชินแห่งปฐวีนาคา มารดาของนายหญิงมินรี ชายชรานามกุลติเอ่ยตอบ นันทิชาฟังแล้วต้องนิ่งอึ้งไป ยารีเองก็คล้ายจะคาดคิดไม่ถึงเช่นกัน หมายความว่ากระไร นันทิชาเปรยขึ้นโดยมิรู้ตัว ถูกต้องแล้ว แม่หญิงก็คือ นายน้อยแห่งข้านามมินรี ในอดีตชาติภพที่ผ่านมา กุลติบอกเล่ายืนยัน ยารีฟังแล้วก็พลอยแตกตื่นตามไป ขณะที่นันทิชากลับนิ่งงัน ข้าคือมินารีหรือ ที่แท้เรื่องราวเป็นเช่นนี้ ความฝันของข้า จึงวนเวียนอยู่แต่เรื่องของนาง แต่เหตุใด ข้ายังจดจำสิ่งใดมิได้แม้น้อย นันทิชารำพึงรำพัน คล้ายพูดกับตนเอง กุลติไอออกมาหลายครั้ง ดึงให้สติของหญิงสาวหวนคืนมา นางรีบขยับเข้าไปดูอาการของนาคาเฒ่า ไม่ต้องรีบร้อน ยังมีเวลาอีกมากนะ เพียงแต่ตอนนี้ จะคงอยู่ที่นี้เนิ่นนานต่อไป มิใช่ทางเลือกที่ดี มีเสียงดังบอกมา ทั้งหมดจึงหันไปมอง ที่ปากถ้ำ บัดนี้ปรากฏกลุ่มคนนับสิบยืนอยู่ ทั้งหมดล้วนสวมใส่ผ้าคลุม เหมือนนันทิชาและยารี คนที่ก้าวเข้ามาบอกกล่าว เป็นชายวัยกลางคน หนวดเคราเป็นสีดอกเลา แก้มซ้ายมีรอยแผลเป็น ยาวจากคางจรดใบหู พี่ท่านสยาสิน ชายชราร้องเรียก พวกนันทิชาได้แต่งุนงง หันมองหน้ากัน มีชายสองคนเข้าไปช่วยพยุง ร่างชายชราให้ลุกยืนขึ้น ขณะที่อีกจำนวนหนึ่งยืนรอ ระแวดระวังภัยอยู่ที่ปากทางเข้าถ้ำ ที่นี่ไม่ปลอดภัย เพราะเป็นทางสัญจร ของเหล่าภูตและอสุระ เราจะพาพวกท่าน ไปหลบที่อโสธายีก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกที เร็วเข้า เรือของเราจอดรออยู่ ที่ริมฝั่งน้ำแล้ว สยาสินกล่าว แล้วหันเดินออกไป นันทิชายังดูลังเล เธอหันไปมองยารี ที่กำลังจ้องตอบมา ในอาการเดียวกัน กุลติคล้ายจะรับรู้ และเข้าใจความรู้สึก ของนายบ่าวทั้งสอง จึงหันมากล่าว พี่ชายท่านนี้เป็นนาคาเช่นกัน ท่านเป็นผู้ให้ข้า พานายหญิงมารออย่างที่นี้ จงวางใจเถิด กุลติบอกกล่าว นันทิชาก็พยักหน้ายอมรับ ยารีจึงค่อยประคองนางออกไปภายนอก พวกของสยาสินยังแยกย้ายคุมเชิงอยู่ จนพวกของนันทิชาพากันก้าวขึ้นเรือ ทั้งหมดจึงตามไป ช่วยกันปลดเชือกล่าม และถ่อเรือออกจากฟากฝั่ง เรือล่องไปตามลำน้ำสีเลือด นันทิชากับยารี นั่งออกันอยู่ภายในประทุนเรือ มีร่างกุลตินอนพักอยู่ใกล้ๆสยาสินออกไปที่ภายนอก การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป สองฟากข้างชายฝั่ง มีบ้านเรือนของพวกภูต ปรากฏอยู่ประปราย แต่ผ่านไปไม่นาน ทั้งหมดก็เริ่มเห็นท้องน้ำกว้างใหญ่ มีสีแดงเข้มข้น หมอกเมฆแดงคล้ำ และปั่นป่วนอยู่บนฟากฟ้า พร้อมประกายแสงอัศนีสว่างวาบ ตามด้วยเสียงกึกก้องครึงครั่นอยู่ตลอดเวลา เรือลำน้อยค่อยเคลื่อนตรงไป ยังฟากฝั่งตรงข้าม ที่ขอบฟ้ามีแสงสีแดงหม่น ส่องสว่างอยู่เป็นทางยาว และดูชวนให้สลดหดหู่ และน่าอึดอัดใจเป็นที่สุด แม้จะมองผ่านจาก ช่องหน้าต่างภายในเรือ แต่นันทิชาก็ยังอดไม่ได้ ที่จะทอดถอนใจ ด้วยความรู้สึกที่ซึมเศร้า อย่างบอกไม่ถูก